ปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งตับไม่ใช่แค่เกิดจากแอลกอฮอล์เท่านั้น จะมาเล่าถึงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งตับนะครับ แล้วลองดูนะครับว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง ปัจจัยเสี่ยงอันที่1ก็คืออย่างที่ทราบอยู่แล้วนะครับ แอลกอฮอล์ และคลิปที่แล้วก็ทำไปแล้วนะครับว่าต้องกินแอลกอฮอล์แต่ละชนิดปริมาณแค่ไหน และนานแค่ไหนถึงจะเสี่ยงทำให้เกิดเป็นภาวะตับแข็งและกลายเป็นมะเร็งตับ อันที่2ก็คือไวรัสตับอักเสบโดยเฉพาะชนิด B และชนิด C เพราะติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบางคนเป็นพาหะโดยที่ไม่ทราบไม่มีอาการระยะยาวทำให้เกิดภาวะตับแข็งและกลายเป็นมะเร็งตับได้ในที่สุด ปัจจัยเสี่ยงอันที่3นะครับก็คือเชื้ออะฟลาท็อกซิน อะฟลาท็อกซินเป็นเชื้อที่เกิดจาก เชื้อราชนิดแอสเปอร์จิลลัสซึ่งพวกนี้อาจจะอยู่ใน ถั่วลิสงในธัญพืชแห้งนะฮะและในกระเทียมหรืออะไรอีกหลายๆอย่างที่เราบางทีกินไปโดยไม่รู้ตัวพวกนี้ก็คือมีความเสี่ยงต่อการทำให้เกิดเป็นมะเร็งตับได้ครับ อันที่3ยาสูบและบุหรี่ก็พบว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดกลายเป็นมะเร็งตับได้ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายภาวะที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับ เช่นคนเป็นเบาหวาน คนที่เป็นโรคอ้วน ไขมันพอกตับ และมีโรคอื่นๆอีกหลายชนิดนะครับที่เสี่ยงต่อการเกิดเป็นมะเร็งตับ ลองดูนะครับใครมีความเสี่ยงชนิดไหนบ้างลองคอมเมนต์กันมาครับ